หัวข้อครั้งนี้คือวันสะบาโต สะบาโตในภาษาอังกฤษใช้คำว่าซับบาต ซึ่งในภาษาฮิบรูนะครับจะแปลว่าพักหรือว่าพักผ่อน ดังนั้น เรามาดูสิครับสิครับว่าเอ่อที่พระองค์ ให้คำนี้กับเราคำว่าสะบาโตเนี่ย มา ที่มานั้นมาจากไหนอย่างไร ถ้าเราอ่านในหนังสือปฐมกาลบทที่สองข้อที่หนึ่ง เราจะเห็นว่า พระองค์ได้สร้างโลกหกวัน นะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่หกพระองค์ได้สร้างสรรพสิ่งต่างๆในโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์บกสัตว์น้ำ และในวันที่หกพระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์นะครับ หลังจากเสร็จการงานทุกอย่างของพระเจ้าแล้วพระองค์ ในวันรุ่งขึ้นพระองค์ได้ทรงหยุดพัก นะครับซึ่งเป็นวันที่เจ็ด ดังนั้นพระเจ้าเองนะครับเราดูว่าพระองค์ทรงทำงานหกวัน แต่ในวันที่เจ็ดพระองค์ได้ทรงหยุดพัก การที่พระเจ้า พระองค์ได้ทรงพักเนี่ย พระองค์ก็ได้กำหนดให้มนุษย์อย่างเราได้มีการพักเช่นเดียวกัน เราจะเห็นได้ว่า โมเสสผู้เขียนหนังสืออพยพ ได้ เขียนไว้นะครับ เป็นคำสั่งของพระเจ้าที่ให้ชาวอิสราเอลนั้นได้หยุดพักให้อยู่ในที่พักของเขา นะครับในเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ห้าข้อสิบสอง ก็ได้บอกว่าให้ถือรักษาวันสะบาโต ซึ่งหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าการที่ชาวอิสราเอลเนี่ยมีการดำเนินชีวิต ต้องทำงาน ในแต่ละวันเหน็ดเหนื่อยหกวันแล้วเนี่ย ในวันที่เจ็ด จำเป็นที่จะต้องมีการหยุดพัก พระองค์กำหนดไว้ไม่ให้มนุษย์ทำงานเหนื่อย หรือจะต้อง เอ่อ มีความยากลำบากมากจนเกินไปจนกระทั่ง กลายเป็นว่า เขาจะไม่มีเวลาหยุดพัก ดังนั้นพระองค์จึงต้องกำหนดวันสะบาโตเพื่อให้เขาทั้งหลายได้พักผ่อน นะครับ เราจะเห็นได้ว่าคนในโลกนี้นะครับมีบางคนที่เขาทำงานทุกวันเลยนะครับการทำงานทุกวันเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เอ่อเขาเก่งเขาขยัน หรือเอ่อเขาทุ่มเท เป็นอย่างมากนะครับดูภายนอกอาจจะใช่แต่เพียงแต่ว่า ขณะที่เขา ทำงานหนักขนาดนั้นเนี่ยแล้วเขาไม่ได้พัก ผลกระทบที่ตามมา เป็นผลกระทบที่ร้ายแรงนะครับเราจะเห็นได้ว่าคนเก่งๆในโลกนี้หลายคนเลยที่เขาทำงานแบบไม่พักผ่อน เสียชีวิตก่อนวัยอันควร นะครับ คนดังมากมายนะฮะถ้าเกิดเราติดตามข่าวเราก็จะเห็นว่าเขาเหล่านั้น ล้วนแต่ เสียดายนะครับเวลาเขารู้ตัวว่าเขาจะร่างกายเขาไม่ไหวแล้วแล้วเขาต้องจากโลกนี้ไปแล้วเขาก็รู้สึกเสียดายนะครับที่เขาไม่น่าที่จะทำงานหนักขนาดนั้นเลยนะครับ จากนั้นสำหรับเราทั้งหลายนะครับพระเจ้าก็ได้กำหนดวัน ที่เป็นการหยุดพักให้สำหรับเราเช่นเดียวกัน และนอกจากนั้นนะครับ นอกจากวันที่หยุดพักแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตดู ในพระคัมภีร์นะครับในหนังสืออพยพเช่นเดียวกันนะครับบทที่ยี่สิบสามข้อสิบถึงข้อสิบสองเนี่ย ก็ได้บอกไว้ว่าพระเจ้าได้กำหนด ให้มีปีสะบาโตด้วยนอกจากวันยังมีปีอีกด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า พระองค์ต้องการให้มีการหยุดพัก ของ อ่า การที่เรา ใช้เขาเรียกว่าอะไรการทำเกษตรกรรมนะครับ การเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนี่ยให้มันได้พักผ่อนนะฮะถ้าเราเห็นว่าการที่พระเจ้ากำหนดให้ทำเช่นนี้เนี่ยกลับกลายเป็นประโยชน์สำหรับเชิงเกษตรกรรมเพราะว่าพื้นดินได้ใช้งานหนักมาตลอดหกปีนะครับพอปีที่เจ็ดพอมันหยุดพักมันก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมา อันนี้เป็นหลักการที่เรามองเห็นได้แบบเดียวกับตัวเราด้วยนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยถ้าเกิดเราทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับเราก็ควรจะมีวันที่หยุดพัก เพื่อให้ร่างกายได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาดังนั้นจึงไม่แปลกหรอกครับที่คนเราจะชอบที่จะยังไงฮะไปเที่ยวพอวันหยุดเราก็หาโอกาสไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนเราบอกว่าพักผ่อนใช่ไหมครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการนะฮะ ดังนั้น ชาวอิสราเอลจึงได้มีการกำหนดวันสะบาโตไว้นั่นก็คือเริ่มต้นในวันศุกร์ตอนเย็นนะครับตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับคือดวงอาทิตย์ตกนะครับ แล้ว จนถึงเวลา ดวงอาทิตย์ตกของอีกวันหนึ่งก็คือ หกโมงเย็นของอีกวันหนึ่งนะครับของวันเสาร์นะครับการนับวันของชาวอิสราเอลเนี่ยก็คือเขาจะนับตั้งแต่ช่วงเย็นหกโมง ของวันนี้ ไปจนถึงก่อนหกโมงคือห้าโมงห้าสิบเก้าเนี่ยของอีกวันหนึ่ง จะนับเป็นหนึ่งวันนะครับดังนั้นสบาโตจึงนับเช่นนี้นะครับ พอเรารู้อย่างนี้นะครับ เราก็รู้ได้ว่าวันสะบาโตเนี่ยมีไว้เพื่อมนุษย์ได้หยุดพักและให้เขาเหล่านั้นได้หายเหนื่อย วันนี้เราเหน็ดเหนื่อยทำงานหนัก เรามีภาระที่เราต้องแบกรับไว้ในแต่ละวัน มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตเราให้เราต้องจัดการให้เราต้องดูแลต่างๆมากมายนะครับ อย่าลืมวันสะบาโตของพระเจ้า พระองค์ได้กำหนดมาเพื่อให้เราได้หยุดพัก แล้วก็เพื่อให้เราได้หายเหนื่อย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักที่จะหยุดพัก เราก็จะเหน็ดเหนื่อยตรากตรำในโลกนี้ การหยุดพักในที่นี้ไม่ใช่การที่เราไปเที่ยว หรือเราไปหาสิ่งสันทนาการ สิ่งรื่นรมต่างๆ เข้ามาในชีวิตของเราไม่ใช่อย่างนั้น แต่เป็นการหยุดพักที่เราได้รับสันติสุขจริงๆ หากเราสามารถที่จะเข้าสู่ความหมายของวันสะบาโตที่แท้จริง เราสามารถเข้าสู่ตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ เราจะได้รับการนอนหลับพักผ่อน หลังจากนั้นที่เราตื่นขึ้นมาจิตวิญญาณของเราก็จะฟื้นชื่นขึ้นนะครับ ถ้าเราพบกับพระองค์ พระองค์ก็จะเป็นวันสะบาโตของเรา เหมือนลูกแกะที่อยู่ในภาพตอนนี้นะครับ เขาหลับสบายเลยนะครับ ในขณะที่หลับเราก็เห็นเหมือนกับว่าเขากำลังมีความสุข แล้วก็ยิ้มแย้มด้วยนะฮะ ถ้าเราสามารถที่จะเข้าสู่ความหมายที่แท้จริงของวันสะบาโต เราก็จะมีลักษณะเช่นนี้แหละครับ เรามาดูเหตุการณ์ของวันสะบาโตที่พระเยซูได้เกิดขึ้นกับพระองค์นะครับ เหตุการณ์แรกนั้นก็คือว่ามีเหตุการณ์ที่สาวกไปเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโตนะครับ มีกลุ่มคนที่คอยจับจ้องที่จะคอยจับผิดพระองค์ก็คือพวกฟาริสีนะครับ เขาก็จะมากล่าวโทษว่าทำไมสาวกของพระองค์ทำผิดพระราชบัญญัติ ทำไมถึงไปเด็ดรวงข้าวกินในวันสะบาโต แต่ว่าองค์พระเยซูตรัสกับเขาเหล่านั้นว่าบุตรมนุษย์เป็นเจ้าเป็นใหญ่เหนือวันสะบาโตนะครับ พระองค์ต้องการให้มนุษย์นั้นเติมเต็ม ได้รับการเติมเต็ม ได้รับความอิ่มหนำนะครับ เมื่อพระองค์อยู่ด้วย พระองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งวันสะบาโต ดังนั้นสาวกของพระองค์ก็จะได้รับการเติมเต็ม ได้รับการอิ่มหนำนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า อีกเคสหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่ว่ามีคนเป็นโรคท้องมานมานานนะครับท้องมานนี่คืออาการบวมน้ำนะครับซึ่งเกิดจากการทำงานผิดปกติของตับนะครับ พระองค์ได้รักษาเขาในวันสะบาโต ก็มีคนมาจับผิดพระองค์อีกเหมือนเดิมนะครับพระองค์จึงตรัสกับเขาว่าถ้าจะรักษาคนป่วยในวันสะบาโตจะผิดพระราชบัญญัติหรือไม่นะครับ ไม่มีใครตอบได้นะครับ พระองค์กล่าวเพิ่มอีกนะครับว่าคนไหนในพวกท่าน ถ้าจะมีลาหรือวัวตกบ่อจะไม่รีบฉุดลากมันออกมาในวันสะบาโตหรือ เมื่อคนเหล่านั้นได้ยินก็ต้องนิ่งไปนะครับเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสนั้น เป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ ถ้า มีวัว มีลาของตัวเองที่กำลังจะตกบ่อ ที่ตกบ่อไปแล้วและกำลังจะตาย จะไม่รีบดึงมันขึ้นมาหรือนะครับก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหมครับ ยังมีเคสที่พระองค์ลงรักษาชายมือลีบ พระองค์ทรงขับผีออกในวันสะบาโตพระองค์ทรงรักษาชายตาบอดแต่กำเนิดในวันสะบาโต ใน แต่ละเคสที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย จะมีคนที่คอยที่จะมาคอยจับผิดพระองค์อยู่ตลอดเวลา นะครับ แต่พระองค์ก็ ไม่ได้ก็เรียกว่าอะไรไม่ได้เรียกว่าจะทำการโต้ตอบเขาแต่พระองค์จะ ทรงชี้แจงให้เขาเห็นว่า พระองค์นั้นเป็นผู้ที่ใหญ่กว่าวันสะบาโต พระองค์ได้กระทำในสิ่งที่สมควรกระทำในวันสะบาโต นะครับดังนั้นในวันนี้นะครับ เรามาดูสิครับว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันสะบาโตต่างๆเนี่ย ทำไมจึงมีคนหลายๆคนที่มาคอยจับผิดพระองค์ โดยเฉพาะพวกฟาริสี นะครับ เพราะว่า วันสะบาโตเดิมทีพระองค์ได้กำหนดให้เป็นวันที่ชาวอิสราเอลได้พักผ่อน แต่เวลาผ่านไปเนี่ย ชาวยิวหรือว่าชาวอิสราเอลได้เพิ่มกฎเกณฑ์ต่างๆเข้าไปในวันสะบาโตอย่างมากมายนะครับ มีธรรมเนียมสะบาโตของยิวเนี่ยกำหนดกิจกรรมไว้สามสิบเก้าชนิดที่ต้องห้ามทำในวันสะบาโต ที่เขาเรียกว่าเมลาคา มีข้อห้ามต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราลองอ่านดูจาก ในหน้าจอตอนนี้ได้นะครับมีเรื่องของการไถพรวนดินห้ามหว่านห้ามเก็บเกี่ยวห้ามมัดฟ่อนห้ามนวดข้าวห้ามฟัดแกบ ห้าม ตัดขนแกะห้ามล้างขนแกะห้ามปั่นด้ายห้ามทอ ห้ามขมวดปม ห้ามแก้ปมห้ามเย็บตะเข็บ ห้าม ฟอกหนังห้ามเก็บเศษห้าม ห้ามนู่นห้ามนี่โอ้มันเยอะแยะมากมายนะครับ ต้องมานั่งจำกันนะครับว่าโอ้วันสะบาโตห้ามอะไรบ้างนะครับกระทั่ง ย้ายสิ่งของ ยัง ห้ามเลยนะครับห้ามย้ายสิ่งของระยะเกินสองวาเลยนะครับ คือแค่ผมอ่านผมยังอ่านได้ไม่หมดเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเยอะนะครับ แต่จุดเริ่มต้นของวันสะบาโตพระองค์ตรัสง่ายๆนะครับว่าให้มนุษย์ได้หยุดพัก แต่นี่กลับกลายเป็นว่ามีเหตุการณ์มีเรื่องราวต่างๆมีข้อห้ามต่างๆถูกเพิ่มขึ้นอย่างมากมายในวันสะบาโต นั่นทำยังไงครับทำให้กลายเป็นว่าวันที่ควรจะหยุดพักนั้น กลายเป็นวันที่ เหนื่อยที่สุด เพราะว่า มีคน ที่ไปเพิ่มเติมกฎยุมยุมยิ้มยิ้มมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พวกฟาริสี เป็นตัวเอเลยนะครับ พวกฟาริสีนั้น คอยเพิ่มกฎเกณฑ์ นะครับ และคอยจะจับผิดผู้อื่นว่า ทำอะไรผิดในวันสะบาโตหรือเปล่า เราจะเห็นลักษณะเช่นนี้ก็คืออยู่ในรูปแบบของศาสนานะครับ ศาสนาจะมีกฎเกณฑ์มีข้อบังคับ หลักธรรมต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยบอกว่ามนุษย์นั้นจะทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้มีข้อห้ามต่างๆห้ามมนุษย์ทำผิดนะครับข้อห้ามมากมาย แต่ปรากฏว่าข้อห้ามเหล่านั้น มนุษย์นั้น กลับทำไม่ได้ และหลายๆครั้งก็จะมีคนเอา ข้อห้ามเหล่านั้นเป็นที่จับผิดคน นะครับว่าเนี่ยเป็นคนอย่างนี้ ผิดอย่างนี้ไปทำอย่างนี้มาก็ผิดกฎข้อนี้ นะครับ เรื่องราวของฟาริสีจึงเป็นเรื่องราวที่ สอดแทรกเข้ามาในวันที่ ควรจะเป็นวันหยุดพัก เขาเหล่านี้กลับกลายเป็นเพิ่มภาระหนัก ตัวเขาเองเนี่ยไม่ยอมที่จะทำตามกฎบัญญัติ แม้แต่นิ้วเดียวเขาก็ยังไม่กระดิก เขาไม่ยอมที่จะ ไปช่วยยก ภาระเหล่านั้นนะครับ แต่เขากลับไปวางภาระหนักให้ผู้อื่น เดิมทีบัญญัติก็หนักสำหรับมนุษย์อยู่แล้ว กฎเกณฑ์ที่ฟาริสีเพิ่มเข้าไปอีกเยอะแยะมากมายยิ่งทำให้มนุษย์หนักขึ้นไปอีก พระบัญญัติแทนที่จะช่วยมนุษย์ ให้หลุดพ้นจากความบาปแล้วเข้าใกล้พระเจ้า พวกฟาริสีทำให้ มนุษย์ห่างไกลจากพระเจ้าเพิ่มมากขึ้นเพราะเขาวาง ภาระที่หนักอึ้งมากกว่าเดิม วางกฎบัญญัติวางกฎระเบียบ ต่างๆมากมายนะครับ ดังนั้นสำหรับเราในวันนี้ เราอย่าได้เป็นคริสเตียนแบบฟาริสี เราเอาแต่ท่องกฎบัญญัติเราเอาแต่ดูคนอื่นคอยแต่จับผิดคนอื่นว่าคนนั้นทำไม่ดีอย่างนั้นคนนี้ทำไม่ดีอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ต่างอะไรกับพวกฟาริสีเลยนะครับแท้ที่จริงเราต้องหันมาสำรวจตัวเราทั้งหลายเองว่า เราได้กระทำตามที่พระเจ้าทรงพอพระทัยหรือไม่ นะครับ และในความเป็นจริง เราควรจะหลุดพ้น จาก สิ่งที่ ทำให้เราเกิดภาระหนัก พระองค์ประสงค์ให้มนุษย์ ได้พบกับการหยุดพัก ดังนั้นวันนี้สำหรับเราทั้งหลายจะต้องเข้าสู่ความหมายของวันสะบาโตให้มากยิ่งขึ้น และพระองค์ก็ได้เตือนเราทั้งหลายว่าให้ระวังและสังเกตเชื้อของพวกฟาริสีและพวกสัตดูสีให้ดีนะครับ เพราะพวกนี้เนี่ย จะ ทำตัวเหมือนอยู่ในศีลในธรรม แต่ว่าแท้ที่จริง ข้างในเขาเต็มไปด้วย พิษร้ายเต็มไปด้วยความตาย วันนี้เราอย่าได้เป็นคริสเตียนแต่เพียงเปลือกนอก เราอย่าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคริสเตียนที่โอ้ดูดีนี่ ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ แล้วยังไงแต่การประพฤติที่เราแสดงออกมานั้นมีแต่ความตาย รักโลก ตามใจเนื้อหนัง ดำเนินชีวิตแบบ เอาแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการ ตามใจตัวเอง ไม่นึกถึงน้ำพระทัยพระเจ้า ถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็ไม่ต่างอะไรกับพวกฟาริสี พอเรา ทำผิดทำบาปต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลยการประพฤติของเราที่ออกมาตลอดหกวัน วันที่เจ็ดเราก็กลายเป็นพวกที่มีศีลมีธรรมขึ้นมาถ้าเป็นอย่างนั้น เราอาจจะหลอกมนุษย์ได้แต่เราหลอกพระเจ้าไม่ได้นะครับดังนั้นระวังเชื้อของพวกฟาริสีให้ดี แท้ที่จริงวันนี้พระเยซู พระองค์ทรงเป็น วันสะบาโตนั้น เพราะอะไรครับเพราะว่าพระองค์ได้ตรัสไว้ว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข นะครับ เห็นไหมครับ วันสะบาโตนั้นเป็นวันที่เราทำให้เราหายเหนื่อยเป็นวันที่เราหยุดพัก ดังนั้นพระองค์เป็นเจ้าแห่งวันสะบาโต นะครับ พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าผู้ใดที่มาหาพระองค์ ผู้นั้นก็จะได้หายเหนื่อย แล้วก็จะได้เป็นสุขด้วย นะครับ ดังนั้นสำหรับเราในวันนี้ เราจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้อง หันเข้าสู่พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าแห่งวันสะบาโต พระองค์เป็นใหญ่เหนือวันสะบาโต พระองค์เป็นสะบาโตสำหรับเราทั้งหลาย เดิมทีวันสะบาโตมีแค่วันเดียว เย็นวันศุกร์ถึงเย็นวันเสาร์ใช่ไหมครับ นับเป็นหนึ่งวัน แต่ว่า สำหรับเราทั้งหลายในวันนี้ พระองค์ทรงเป็นสะบาโตสำหรับเราทุกคน เป็นสำหรับเราทุกวัน นะครับ หากเราเหน็ดเหนื่อย เราสามารถไปหาพระองค์ได้ทันที สะบาโตในวันนี้ขอบเขตแผ่ขยายมากกว่าสะบาโตในอดีต สะบาโตในวันนี้ เป็นสะบาโตที่ทำให้เราได้หายเหนื่อยจริงๆ ถ้าวันนี้เราเหน็ดเหนื่อย เรารู้สึกเราแบกภาระหนัก ให้เรา ไปหาพระองค์ครับ พระองค์ทรงให้สัญญานะครับว่าบรรดาผู้ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก ให้ไปหาพระองค์ ปัญหาสำหรับเราในวันนี้ก็คือว่า ทำไมเรายังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอยู่ นั่นก็เพราะเราไม่ได้ไปหาพระองค์นั่นเอง เป็นเรื่องง่ายๆเลย แต่ว่าเรากลับไม่ได้กระทำ เป็นที่น่าแปลกใจ เรารู้ว่าพระเจ้าช่วยเหลือเราได้ เรารู้ว่าพระเจ้าดีต่อเรา เรารู้ว่าพระเจ้ารักเรา แต่ในแต่ละวันเรามักจะคิดถึงตัวเราเองก่อน คิดถึงสภาพแวดล้อมการงานอาชีพของเราก่อน คิดถึงสิ่งของเรื่องราวบุคคลต่างๆที่อยู่รอบข้างตัวเราในโลกนี้ก่อน แต่เวลาเราคิดถึงพระองค์เรามักจะคิดถึงพระองค์ตอน ท้ายๆ นั่นทำให้กลายเป็นว่า กว่าเราจะไปหาพระองค์ได้นั้น ชีวิตเราในแต่ละวันก็สะบักสะบอมเต็มทีแล้วนะครับ ขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลาย ให้เราทั้งหลายได้มองเห็นว่า พระองค์เป็นเจ้าแห่งวันสะบาโต พระองค์ทรงเป็นวันสะบาโตที่แท้จริงสำหรับเราทั้งหลาย เป็นที่ให้เราทั้งหลายได้หายเหนื่อย เป็นที่ให้เราทั้งหลายได้หยุดพัก นะครับ วันนั้น ที่เราได้ พบกับพระองค์เนี่ย เราก็ได้หายเหนื่อย ดังนั้นสำหรับเราในวันนี้ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพบกับพระเยซูทุกวัน นะครับ เมื่อเราพบกับพระเยซูทุกวัน เชื่อไหมครับว่าทุกๆเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาหาเราในชีวิตนี้ ไม่ว่าจะมีสภาพการที่ดีหรือสภาพการที่เลวร้ายเพียงใด แต่เราสามารถที่จะ สงบสุขได้ เราสามารถที่จะหลุดพ้นจากความกังวลต่างๆนั้นได้ เราสามารถที่จะเป็นสุขได้นะครับ เพราะว่าในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นสบาโตสำหรับเราทั้งหลาย วันนี้พี่น้องทั้งหลายครับ ให้เราทั้งหลายมุ่งหน้าหันหน้าไปพบกับพระองค์ในทุกๆวัน พระองค์ไม่ได้ มีเวลาจำกัดให้เรานะครับว่าจะเข้าพบพระองค์ได้ แค่ช่วงเวลาไหนเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้นแต่พระองค์เปิดโอกาสให้เราไปหาพระองค์ได้ทุกเมื่อ วันนี้ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเรา คิดถึงพระองค์ก่อน ต้องไปหาพระองค์ก่อน ฝากทุกๆเรื่องราวไว้ในการทรงนำพาของพระองค์ และเราจะได้พบกับสันติสุขที่แท้จริง เราจะได้รับการบรรเทาให้หายเหนื่อย และเราจะได้พระพรแห่งความเป็นสุข และสันติสุขของพระองค์นั้นจะอยู่กับเรา เพราะว่าพระองค์เป็นสบาโตสำหรับเรา ขอบคุณพระเจ้าครับเอเมน